าม
สวัสดีครับ ผมชื่อนอฟฟี่ครับ
สวัสดีครับผมคือเนปต้าครับ
ครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
มาดูน้ำนองครับ
ที่ไหนครับนี่
ที่หลังโรงเรียนครับ
โอเคโรงเรียนอยู่ฝั่งไหน ชี้ก่อนนะโรงเรียนอยู่ฝั่งไหนครับ
ฝั่งนี้ครับ
อ๋อโรงเรียนอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนู้นนะครับ อ่าโอเคไปครับ ไหนดูดิน้ำนอง นองแบบไหนครับเนี่ย เชี่ยวหรือเปล่าครับ เดินดีๆนะครับรองเท้า ใส่ดีๆนะครับ มาแล้วนะครับที่นี่คือ หลังโรงเรียนบ้านนาไร่เดียวนะครับ เราไปดูกันว่าน้ำนองเนี่ยมันเชี่ยวขนาดไหนครับจะพาเด็กๆเดินข้าม เด็กๆจะเดินข้ามได้หรือเปล่าไปเลยพี่นฟี่กับน้องเนปต้าไปเลยครับ
แค่นั้นเองเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยลึกไหมลึกไหมน้องเนปต้าเดินได้ไหม พี่นฟี่ข้ามไปแล้วอ้าวเนปต้าเดินตามไปเลย
ปู ปูมันยังเดินไม่ได้เลย
ใช่ อ่าน้องเนปต้าไปสิครับ
หนูว่าหนูเดินไม่ได้แน่นอน
เดินได้
ใจนะ
เออเดินไปเลยไป โอ้โหน้องเนปต้าเดินลุยไปแล้ว
เท้านี่ตั้งเหมือนกันเลยนะ
อ่าเดินไปเลยเดินไปเลย <laughs>
โอ้ เยี่ยมจริงอ่ะ
โอ้น้ำน้ำเหมือนสีโอวัลตินเลยครับ
ทางนี้มันต้องมาทางนี้มาเดินง่าย น้ำ
มาแล้วน้องน้ำตากระดึบกระดึบไปแล้ว
แล้วก็
น้องน้ำตาเริ่มกระดึบขึ้นไปแล้วครับโอ้โหดูครับโอ้โห รู้ก็รู้แล้วครับว่าน้ำมันน้ำมันเชี่ยวโอ้โห
ทำเป็นแบบนี้ก็
โอเคผ่านด่านแรกไปแล้วครับเราไปด่านที่สองกันเลย
หมาโบ้
อ่าชิดริมหน่อยรถมาชิดริมฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ ชิดริมชิดริม ไปครับผมด่านที่สอง อ่าเด็กๆถ้าเกิดจะเล่นน้ำนะครับต้องมีผู้ใหญ่มาด้วยนะครับไม่งั้นอันตรายครับน้ำแบบนี้ อ่ามีพี่หมามาด้วยสวัสดีครับพี่หมา โอ้ตรงนี้น้ำเชี่ยวเลยครับ มาดูครับ ว่าเราจะผ่านด่านอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไปดูทุ่งนาแป๊บนึงนะครับ ข้างบนจะเป็นทุ่งนานะครับ เดี๋ยวน้องน้ำตากับน้องฟี่รอแป๊บนะครับขอดูภาพบรรยากาศทุ่งนายามเช้าก่อนครับ อ๋อ อ๋อ นี่ครับทุ่งนาครับผม มีทิวทัศน์ภูเขาครับ นี่เลย มีเมฆหมอกครับลงครับ สวยงามครับ